สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Icarus EP ที่ 30แหละมั้งครับประมาณนี้แล้วก็ใน EP นี้เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมบ้านเล่นกันนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม แล้วเหมือน EP นี้ก็จะเป็น EP น่าจะเป็น EP สุดท้ายด้วยมั้งครับคือเราจะลองสร้างบ้านเล่นให้มันหมดเสร็จสับทำนู่นทำนี่ ก็คงจะหมด แล้วก็ลองอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่ได้สร้างกัน ส่วนบอสที่เหลือเราก็จะไม่ตีและ ทิ้งมันไปเลย บอสข้างล่าง เพราะว่าไกลครับขี้เกียจไปครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันครับเพราะว่าเราไม่ได้มานานนะไม่รู้เป็นยังไงบ้าง อาหูเรียบร้อยฮะ ตายยกลัง ผมนี่ลื้อเลยฮะ เอ้า แล้ว โอ้โหทำไมไม่หว่านเอ้ยทำไมไม่เก็บก่อน คือมันเกิดใหม่อยู่ครับ นี่ไงครับมันต้นมันเกิดใหม่อยู่แต่ว่า ผมดันไปขุดทิ้งซะงั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้ทิ้งไว้เลย แล้วก็ไปเอาเม็ดมาอีก4อันครับ หลงกดทำเบอร์รี่เล่นไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ทำเบอร์รี่หลงกด ย่อยเบอร์รี่ออกจากกระถางไปแล้ว เราดูน้ำทะลุมาข้างล่างครับ หนาวป่ะ เหมือนจะไม่โดนนะ ก็ดีฮะ แล้วก็น้ำเดี๋ยวมันจะตัดไปของมันเอง เราไม่ต้องไปปิดมัน นั่นไงครับตัดไปแล้ว ปลูกคืนก่อน โอ้ดีนะผมลืมไปเลยครับว่าผมปลูกสควอตไว้ ถ้ามันเก็บแล้วมันไม่ได้เม็ดคืนนะจบเลยครับกว่าจะไปเก็บมาเจอ กว่าจะไปเก็บมาเจอคืออะไรครับ กว่าจะไปเจอแล้วเก็บมาได้ต้องพูดอย่างนี้ว่าแต่เราต้องทำ spike trap อันใหญ่สินะ spike trap อันใหญ่นี่มันใช้ นี่ไงครับ ไม้60เชือก6ไม้60แล้วฮะไม้60น่าจะได้อยู่ครับเพราะว่าผมเก็บไม้มาเยอะอยู่ นี่ แล้วมันเก็บง่ายด้วยตอนนี้เพราะว่าผมเอานกกระจอกเทศมาด้วย ถ้าจะเก็บก็ขี่น้องไปไล่เก็บตรงฝั่งทางขวาตรงโซนทะเลทราย แป๊บๆก็เต็มแล้วมั้งครับเต็มตัวเรานะให้น้องวิ่งเอาแต่เราแบกแล้วก็เชือกครับ เชือกโอ้เรียบร้อยต้องไปล่าหมาป่าเอาหนัง มาทำเชือก งั้นฝากไว้โต๊ะนี้ก่อนเลย อ๋อใช่แล้วก็ผมลืมเอาของจากนกน้องนกออกมา เอาไม่ใช่กดผิดฮะตัวนี้คนละตัว ไหนๆก็กดผิดแล้วเอา ถังน้ำมันไปเติมน้ำมันด้วย แล้วนี่ที่ตัดขนแกะคุณโอ๊คซึ่งไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะว่าคุณโอ๊คเขาไม่ได้เสกแกะมาจากยาน นี่ฮะแร่ตรงนี้อีกเพียบ เดี๋ยวน้องอิ่มไหมโอ้น้องกินอยู่ โอเค ไปครับทำของ มันจะไล่เราไหมเนี่ย เอาทีเดียวร่วงเลยครับ กะว่าจะล่อนมาใกล้ๆ แล้วก็นี่ครับ ตอนนี้ผมทำฮีเตอร์ให้ คอกสัตว์เลี้ยงของเราได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปวางกัน ไปดูว่าสถานะพวกน้องๆจะหายไหม ซึ่งคิดว่าน่าจะหายนะครับ ว่าแต่เราจะวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้เหรอฮะ มันน่าจะถึงอยู่เอ้ย ตรงนี้ดีกว่าครับ นี่เลย ข้างหน้ามันเลย ก็คือผมต้องลากสายจากตรงนี้ ลากออกไปข้างนอกก่อน โดยเราจะเอามันมาฝังไว้สัก แถวๆนี้ เสร็จแล้วก็เลี้ยวเข้า เชื่อม ไปดูกันครับ อบอุ่นขึ้นไหมน้องๆ หายนะครับ นี่ไง สถานะความหนาวหาย อ้าว หายจริงเหรอ ที่เหมือนมันจะหาย ทำไมไม่หาย นี่มันหายนะฮะ ใช่ครับมันหาย หรือว่าผมหันผิดทางเหรอครับ ก็ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอบอุ่น อ๋อ คือมันแบบ ผมอาจจะต้องหันแบบเอียงๆให้มันหันไปทางโน้นครับ ก็คือฝั่งนี้เย็นจะเยือกเลย เอาใหม่ครับ วางใหม่ เดี๋ยวเราต้องวางเอียงๆ เพราะฉะนั้นสายตรงนี้เลือกก่อน วางปึ๊บ แล้วก็เอียงๆไปประมาณนี้ นี่ฮะ ไปดูสิครับ อุ่นยัง เหมือนมันจะอุ่น แต่ทำไมมันไม่อุ่น ไฟก็พออยู่นะครับ แต่ว่าทำไมมัน สรุปมีน้องบัฟตัวเดียวที่อบอุ่น ที่พวกนี้หนาวหมดเลย เดี๋ยวผมลองลากใหม่นะ ลองไปวางฝั่งนั้นดู พอไปติดฝั่งนี้ ฝั่งนี้อบอุ่น แต่ว่า สุดกำแพงตรงนี้หนาว ยังไงกันครับเนี่ย หรือว่าเราต้องเคลียร์ใหม่ ก็คือเอาวางไว้ตรงกลางเลย ขยับอาหารกับอันนี้ออกไปฮะ ขยับมันออกมาข้างๆแบบนี้ เอ้า ต้องไปเอาลากสายยางใหม่ เรียบร้อยครับ ในที่สุดมันก็อุ่นกันทั้งห้องแล้ว สรุปคือมันวางมุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ครับ มันต้องหันมาใส่หน้ามันหมดเลย ก็คือผมปรับเปลี่ยนมาเอาตั้งไว้ตรงกลางนะ มันก็เลยแบบอุ่นทั่วกันเลยทีนี้ โธ่ วางมุมไหนมุมหนึ่งก็ไม่ได้ครับ ติดหนาวซะงั้น เนี่ยถ้าเกิดเรามาชิดมุมซ้ายเนี่ยติดหนาว ชิดมุมขวาก็ติดหนาว สรุปคือตรงกลางดีสุด หรือว่ามันเป็นเพราะกำแพงครับ เดี๋ยวนะถ้าเกิดเป็นเพราะกำแพงสมมุติถ้าเกิดผมมายืนตรง เนี้ย โอ้ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นซีเมนต์ให้มันครับ เปลี่ยนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นซีเมนต์ไปเลยอย่างเงี้ย อาจจะได้ครับคือเครื่องมันอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่แถวๆนี้โอ้ ตรงนี้ก็หนาวนะครับเนี่ย ไม่เกี่ยวครับ ซีเมนต์ก็หนาวเหมือนเดิม นี่ไงครับ มันต้องอยู่ข้างหน้าเครื่องอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะอุ่น พอติดกำแพงปุ๊บหนาวเลย ถ้างั้นเราก็เอาน้องยืนไว้อย่างนั้นแหละครับแต่ว่าที่เราต้องเคลียร์คือ เราต้องไปเอา ไอ้ตัวพ่วงหลังออกครับเพราะว่ามันรกเดี๋ยวเลยเคลียร์ของออก เสร็จแล้วก็ถอดออกมาด้วยตัวพ่วงหลัง น้องบัฟของเราด้วยครับ เช็คออกเอาไม่มีละเอาออก เอาไปเก็บข้างบนครับโอ้รกจัด ไอ้น้องนกกระจอกเทศนี้ก็ใส่ไว้เงี้ยมันไม่ค่อยรก แต่พวกนี้มันรก และตอนนี้ผมก็ได้สร้าง พื้นกับเสาแล้วก็กำแพงเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมกับ spike trap อีกอันหนึ่งแต่ว่าก่อนจะไปนะครับก่อนจะไปสร้าง เหมือนว่าพายุเมื่อคืนนี้มันจะตีอะไรสักอย่างหนึ่งจนเลือดลด ซึ่งไม่แน่ใจครับว่ามันคืออะไร กระจกเหรออ้าวกระจกจริงด้วย อ๋อมันพัดกระจกนี่เองฮะ เห็นแต่เลือดมันลดครับเมื่อวานเนี่ยมันลดทีละ12 12สรุปคือมันพัดใส่พวกประตูไม้อะไรพวกนี้ สงสัยเราอาจจะต้องทำหน้าต่างเป็น หน้าต่างแบบอย่างดีเหมือนกับของบ้านเราครับ หน้าต่างแบบเนี้ยครับขอบเป็นอลูมิเนียม ใช่ไหมจะเป็นขอบเป็นไอรอนก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาพายุใหญ่มาอย่างเงี้ยขอบไม้มันค่อยๆเลือดลดครับแล้วมันก็รอวันแตก ก็ตามนั้นนะประตูก็ต้องเปลี่ยน แต่ก่อนจะทำอะไรเราไปทำบ้านดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็นชั้นลอยนะฮะ ชั้นลอยเพราะว่าพื้นมันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นชั้นลอยขึ้นก็คือน่าจะต้องปักเสาเพิ่มตรงนี้ฮะ ใช่ไหม ไม่เลยครับต้องปักให้มันขนานกันกับตัวนี้ขึ้นไป พอขนานเสร็จแล้วเราก็วางฐานได้ทีนี้ ฐานต้องสูงเท่ากับบ้าน เพราะว่าถ้าเกิดมาถึงตรงจุดนี้ ชัดเลยครับมันจะจมดิน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นชั้นลอยแบบนี้ฮะ แล้วก็น่าจะต้องวางเสาตรงกลางอีกชุดหนึ่ง ตอนแรกผมว่าจะวางพื้นแต่ว่าถ้าเกิดวางพื้น มันน่าจะไม่ค่อยสวยครับเวลามองมา ก็เลยเอาแบบนี้แล้วกัน เอาเป็นชั้นลอย แล้วก็ต้องเสริมเสาขึ้นมาอีกหนึ่งแท่ง เพื่อความคงทน เสร็จแล้วก็สร้างมาอีก2ตรงนี้ไม่ใช่ต้องมาตรงนี้ ประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน ปึ๊บ แล้วก็วางแผ่น รู้สึกว่าโอ้โอเคครับหัวรอดได้ สบายละ แล้วก็น่าจะต้องทำยื่นมาอีกนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าปุ๊บ ไม่ได้ดีครับเดี๋ยวเราต้องทำทางขึ้นตรงนี้ด้วย สำหรับเข้าด้านข้างชั้นหนึ่ง เอ๊ะไม่ต้องดีครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเจาะทะลุเลยดีกว่า คือเข้าไปหากันตรงนี้ตรงนี้จะดีกว่านะ มันจะได้วางไม่เยอะด้วย เพราะฉะนั้นผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแล้วก็ย้ายของ เลื่อนออกไปอีกหน่อยนึงคราวนี้ก็มาวางกำแพงด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเปิดไม่ได้เลยครับ ตอนแรกผมว่าจะทำเป็นสวนหย่อมเอาไว้ปลูกผัก ถ้าจะทำสวนหย่อมผมต้องทำอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ติดกระจก2บาน ถูกต้องครับผมต้องทำยื่นมาอีก ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ต้องทำปิด ส่วนฝั่งนี้ก็เปิด แล้วก็หน้าต่างประกบกัน มันจะเปลืองหน้าต่างหน่อยครับแต่ก็เพื่อความสวยงาม ปึ๊บ อันนี้ปิดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหน้าต่างตรงนั้นเราจะปิดตายแล้วก็ขโมยหน้าต่างมาใส่ฝั่งนี้แทน ก็คือปิดทึบไปเลยครับฝั่งบ้านทำของของเรา เรียบร้อย แล้วก็วางพื้น ไม่พอฮะ แต่ตอนนี้ก็วางเรียบร้อยนะฮะ วางเป็นแบบ ห้องยาวๆเลยฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนะ ในการกันพวกหมาป่า เอ๊ะว่าแต่ห้องสุดท้ายนี่ สมมุติถ้าเราทำประตู เหมือนจะได้นะ ก็คือว่าผมจะทำแบบ ให้มันได้ใช้งานครบเลยครับ ตรงนี้ก็จะได้วางของได้อย่างเงี้ย ถ้างั้นสงสัยตรงนี้เราต้องเจาะเป็นประตู เอ้า นี่มันโล่งนี่นะ สรุปคือห้องนี้เป็นห้องสำหรับ เอาไว้ทิ้งเฉยๆครับ เพราะว่ามันต้องทำเป็นแบบ เรือนกระจก มันต้องการกระจก2บาน สรุปคือตรงนี้ทำทิ้งเฉยๆ หรือว่ามันไม่ต้องทำทิ้งก็ได้ฮะ ติดเป็น เนินขึ้นไปชั้น2ได้นะครับ ทำได้นะ เป็นลูปขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ลูปขึ้น เสร็จแล้วก็บันได แล้วก็ประตูปิด นี่ไงฮะ จากนี้ก็วางพื้น อ้าว แล้วผมเอาไม้มาทำไม นี่ไงครับ เสร็จแล้วก็วางพื้นตรงนี้ เริ่มพร้อมกับเจาะ แล้วก็วางประตู ครบ เสร็จแล้วเราก็ติดประตูปิดไว้เลยฮะ ปิดประตูด้วยประตูอลูมิเนียม มันจะได้ไม่ต้องซ่อมเยอะ ตรงนี้ด้วย แล้วก็หากระจกมา2อันครับ มาบังมันไว้ ตอนนี้ห้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันว่า ถ้าปลูกไฟเบอร์มันจะตายไหม ตอนแรกผมว่าจะวางกระจกไว้ฝั่งนี้ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็ มันจะได้มีทางเข้า2ทางครับ ก็เลยติดไว้ฝั่งข้างหน้าดีกว่า เพราะว่ายังไงมันก็ ไม่ค่อยสวยอยู่แล้วครับตรงนี้ ก็เลยปิดไว้เลย เพื่อให้มันนับว่าเป็นเรือนกระจกครับ ว่าแล้วก็ลองวางกันละ พร้อมกับวางไฟเบอร์ ว่าแต่ ต้องรดน้ำปะ อ๋อ ไม่นับครับ เรียบร้อย มันไม่นับเป็น เรือนกระจกของเรา เอ๊ะ ถ้างั้นผมต้องวางยังไงเนี่ย เอ๊ะ มันก็นับเป็นกรีนเฮาส์อยู่นะฮะ แต่ทำไมมันถึงปลูกไม่ได้ เดี๋ยวลองพืชตัวอื่นสิครับ ลองข้าวโพดแล้วกัน ข้าวโพดมีเยอะ เรียบร้อยครับยืนต้นตายป่ะ นั่นไงฮะ เอ๊ะถ้างั้นผมจะวางยังไงได้ แล้วสมมุติถ้าย้ายกระจกมาฝั่ง หรือว่าเราต้องติดกระจกสองฝั่ง ต้องลองครับต้องลอง เดี๋ยวขอไปดูศึกษางานข้างบนนะครับ เอ๊ะหรือว่า มันมีกระจกนับกระจกตรงนี้ด้วยมันก็เลยให้ เฮ้ยเป็นไปได้นะครับถ้าแบบนี้ คือมันต้องมีกระจกอย่างน้อย4บานถ้ากระจก4บานผมต้องวางตรงนี้ปิด แล้วก็วางสุดนี่เหมือนปิดเหมือนกัน คงต้องเป็นอย่างนั้นครับสร้างกระจกมาอีก เพราะฉะนั้นติดไปก่อน แล้วก็ไปสร้างกระจกเพิ่ม นี่ฮะได้มาแล้วกระจก เข้าข้างหลังเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิด น่าจะต้องวางประมาณนี้ อุ้ย กดผิด นี่ครับแล้วก็ลองปลูก ไฟเบอร์เลย ไม่เนี่ยปลูกข้าวโพดดีกว่ามันเห็นชัดดี เหมือนจะแห้งแล้งนะแต่ว่ามันขึ้นแสงแล้วครับแสงอาทิตย์จริงๆด้วยครับ คือมันต้องการกระจก4บาน แล้วถ้าเกิดเราทำเป็นกระจกประตูล่ะครับตรงนี้ นี่ทำเป็นประตูกระจกมันจะน่าจะได้มั้ง นี่ไงตายแล้วเมื่อกี้วางไม่ทัน ปึ๊บ สมมติวางเข้าไปแล้วก็รดน้ำด้วย หลอดมันขึ้นแล้วครับแต่เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งมันจะตายไหม น่าจะไม่ตายครับ ถ้ามันไม่ตาย เราก็จะมาลองตรงนี้ด้วยครับก็คือเจาะประตู เป็นนี่เป็นประตูวาง มันจะได้เผื่อเก็บของทำฟาร์มพวกนั้นนะครับตรงนี้ก็ติดกระจกปิดไป ได้เหมือนกันครับแบบนี้ก็ได้ แจ่มเลยนะครับฟาร์มของเราเพราะฉะนั้นเรียงเลยครับแบบนี้เรียงไป แล้วก็บ้านส่วนเสริมของเราตอนนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วฮะเพราะว่า ตอนแรกผมว่าจะทำ2ชั้น แต่ปรากฏว่า ค่อนข้าง ถ้าทำแล้วค่อนข้างจะทึบครับมันน่าจะมืดไปหน่อย ผมก็เลยทำเป็นแบบชั้นครึ่งครับ ก็คือ1ชั้นแล้วก็ชั้นลอยปิดแบบนี้ฮะ กันมันตกไปด้านข้าง ปิดหมดเลยพร้อมกับทางนู้นเอาไว้สำหรับไปอีกห้องหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะวางอะไรเหมือนกันครับก็เลยตั้งไว้ก่อน เผื่อไว้เป็นป้อมซุ่มยิง แล้วก็ที่ต้องวางเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือนี่ฮะ สไปร์แท็บแบบยาว เราอาจจะวางไว้สักข้างล่างตรงนี้เลยฮะ ว่าแต่ทำไมมันวางไม่ได้อะ อย่าบอกนะว่าต้องวางข้างบนอย่างเดียว เป็นแบบพื้นเรียบ เอาไม่ใช่นี่ครับ หรือว่ามันต้องการกำแพงครับ ใช่ นั่นไงครับ infection wall ชัดเลย น่าจะต้องเป็นกำแพงของมันด้วยครับ เป็นกำแพงแบบ กำแพงไม้อะฮะ คือต้องเป็นกำแพงไม้ตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วค่อยวางได้ สรุปคือสร้างมาเพื่ออะไรครับ <laughs> โอ้ยหยาบเลย ไปตัดไม้ดีกว่า ตอนนี้ไม้หมดครับ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ตรงโซนทะเลทรายกัน นี่ไงครับ มาถึงโซนทะเลทรายแล้ว ตัดไม้เลยดีกว่า แล้วมันตัดง่ายด้วยนะครับ พวกไม้เนี่ย ไม้ต้นมะพร้าวเนี่ย คือตัดแป๊บๆได้ซุงเลย ไม่ต้องเสียเวลามาแล่ทีละอันนะฮะ ขุดจนตัวแตกกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เราได้ดินมาทั้งหมด 460 มั้งครับ แล้วก็ได้ไม้มาอีกประมาณสัก 900 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนที่ตัดมา น่าจะเพียงพอในการทำบ้านแล้วครับ เพราะว่าเราจะทำสวนเป็นแบบ สวนหญ้าข้างในครับ เอาไว้วิ่งเล่น คือปลูกไฟเบอร์แทนนะครับ เราจะไม่ปลูกผัก <laughs> ทำเพื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าทำเล่นไว้ฮะ เพราะว่า EP นี้เป็น EP ทำเล่นนะฮะ อ้าว โดนลุมมาโดนลุม เดี๋ยวก่อน ขอหลบกัน นี่วิ่งไม่ทันครับ น้องวิ่งไวมาก มันคงไม่ตามใช่ไหมครับ มันคงไม่เหมือนกับค้างคาว ไม่ตามนะ ก็ดี โอเคฮะ ถ้าไม่ตามก็จะเอาน้องไว้นี่ สเตย์ไว้ กันวิ่งหนี ปิดบ้าน แล้วก็ไปสร้างบ้านต่อ ไม่ดีครับ เราจะทำกระถางต้นไม้เนาะ เราต้องทำ10อันครับ กระถางต้นไม้ ซึ่งมันต้องการ โอ้ ซันเฟอร์ มีหรือเปล่าล่ะฮะ มีอยู่ครับ แต่อาจจะไม่พอ จริงๆด้วยครับ ซันเฟอร์หมดครับ สรุปได้แค่5อันครับ 5อันก็ยังดี อ่ะ วางก่อนแล้วกัน 5 อัน แล้วก็เรียบร้อยโตแล้วครับ ไฟเบอร์ ว่าแต่เราจะปลูกทำไมก่อนนะไฟเบอร์ มันไม่สวยเลย นึกว่ามันจะต้นโตๆแล้วมันติดกันเป็นเขียวๆชะอุ่มอย่างนี้ ที่ไหนได้มันโตเป็นต้นหย่อมๆ ปลูกต้นอื่นดีกว่าครับ ถ้าแบบนี้ ถ้าเราปลูกต้นข้าวเราก็ไม่มีของทำอยู่ดี มันทำได้แค่ มันก็ทำขนมปังได้นี่ครับ นี่ไงขนมปังเพิ่ม max stamina ถ้างั้นเราปลูกข้าวก็ได้นะครับ โอเคฮะ เราจะทำฟาร์มข้าวของเราตรงนี้เลย เรียบร้อยครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วย เสร็จแล้วก็มาผิงไฟ โอ้ยหนาวพายุเข้า ว่าแต่พวกมะพร้าวนี่ มีเมนูอะไรไหมเนี่ย คั้นเอาน้ำกะทิได้หรือเปล่า <laughs> ไม่สามารถทำอะไรได้ครับมะพร้าว กินได้อย่างเดียว อ๋อ มี ต้องเป็น mature coconut ครับ ก็คือมะพร้าวแห้ง เอามาทำพวกนี้ได้อยู่ แต่ว่าของใช้อย่างเยอะ ไม่คุ้มเลยนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตบ้านกันนะครับ ตอนนี้บ้านของเราก็แทบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็คือ อ้าว ตัวป่วนมาพอดีฮะ สอยมันก่อนเลย นี่ครับบ้าน และตรงนั้นเป็นสปริงเกอร์นะ มันกำลังทำงานอยู่ มันก็เลยเป็นน้ำตกลงมาอย่างนั้น ก็คือผมเสริมด้านข้างนะครับ โผล่ขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง เป็นที่สำหรับ ปลูกผัก คือมันเป็นห้องแบบเขาเรียกอะไรนะ greenhouse ครับ เป็นห้องอยู่ข้างในนั่น แล้วนี่ก็คอกสัตว์ก็เคลียร์เรียบร้อยใส่ ให้น้องอบอุ่นอยู่ข้างในกัน3ตัวนอนขดกันดูดีฮะ มันจะได้อบอุ่นกันนะ เพราะว่ามีเครื่องทำความร้อนอยู่ข้างในนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนี่ ตรงนี้เป็นลานกว้างครับ ซึ่งไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน ก็เลยสร้างเล่นไป ส่วนข้างบนเครื่องปั่นไฟ ถ้าจะไม่ผิดมันโดนผ่าไปหลายรอบแล้ว อ๋อ อันนี้ไม่หาย อันนี้ไม่เสีย นี่ไง ลดไปเยอะเลย เพราะว่าช่วงพายุมารอบก่อนนู่นมันโดนเปรี้ยงปร้างไปฮะ แล้วก็มันมีทางเข้าด้านหลังฮะ ทางเข้าลับ นี่ฮะ ทางเข้าลับ ทำเล่นเรื่อย พร้อมกับลงไปด้านล่างได้ ส่วนตรงนี้ตอนแรกว่าจะทำให้มันครบก็เลยไม่เอาดีกว่าครับ ปล่อยทิ้งไป เราปลูกข้าวแค่นี้ก็พอแล้ว เหลือๆแล้วครับ ก็แต่ตรงนี้ อ๋อ ยังไม่ได้ปลูก นี่ปลูกข้าวเล่น ส่วนห้องนี้มันต้องทิ้งไว้อย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำมาสุดปุ๊บ โดนลมแตกแน่ครับ กระจก งั้น EP นี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายครับ ของการเล่นเกม Icarus นะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถไปตรงโหมดยากได้ฮะ มันแบบต้องเสียตังค์ คือมันคือโหมดอะไรนะ เดี๋ยวผมไปเปิดไปดูให้ครับ นี่ครับ มันคือโหมด Prometheus นะครับ ซึ่งเป็นแมปที่ใหญ่มาก แต่ว่ามันต้องเสียตังค์ซื้อDLC 500 กว่าบาท ซึ่ง ผมน่าจะไม่ไหวก็เลยไม่ซื้อดีกว่า เราก็เลยเล่นกันแค่นี้พอครับ โหมดโอลิมปัสก็พอแล้ว เล่นแบบ ชิลๆสนุกๆ ตีบอสตีอะไรเล่นนิดหน่อย ส่วนโหมด Prometheus นี่มันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งคือเป็นบอสแมงมุมตัวใหญ่ๆเลยครับ ซึ่งอยู่แถบลาวาตามภาพเบื้องหลังมาเลย พื้นหลังมาเลย นั่นแหละครับ แล้วก็เกมนี้นี่ถือว่าเป็นเกมที่แบบทำมาได้สมจริงค่อนข้างดี โดยเฉพาะการใช้ชีวิตคือมันต้องแบบพึ่งนู่นพึ่งนี่ฮะต้องการเล็กๆน้อยๆมาเสริมกันให้มันแบบ ลงตัว ในการสร้างแต่ละอย่าง ถือว่าเป็นเกมดีเลยครับ แล้วก็คุ้มค่ามากเพราะว่าผมซื้อมาตอนลดราคาเหลือเพียงแค่ประมาณ100นิดๆใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองไปหาซื้อมาเล่นดูนะครับ รอเป็นช่วงลดเวลานะ เพราะว่าถ้าไม่ลดนี่รู้สึกว่า600กว่าบาทแพงเอาเรื่อง แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปไปประมาณสัก 2-3 วันนะครับ เพราะว่าที่บ้านมีข่าวเป็นข่าวร้ายครับ เพราะว่ายายผมเสียก็เลยอาจจะไม่ได้ลงประมาณ 2-3 วัน เพราะว่าต้องไปร่วมงาน เพราะฉะนั้นโปรเจกต์เกมนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ในเกมหน้าเราจะเล่นเกมอะไรกันก็รอรับชมกันได้เลย สำหรับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับพบกันใหม่เกมหน้า สำหรับเกมนี้ก็ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ